วันนี้เป็นคลิปที่แบบต้องเรียกว่าสร้างแรงบันดาลใจแล้วกัน ต้องบอกว่าเจ้าของร้านที่นี่นี่อายุแค่ 14 ทำอาหารเป็นจริง ๆ จังๆอ่ะ นี่ผมยังทำไม่ได้เลยตวัดอะไรอย่างเงี้ยผมทำไม่ได้อะ
ช่วงเบรกไม่มีอะไรทำอยากขายอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าผมก็เคยทำอาหารอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ใฝ่ดีนะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นอายุ9 ขวบใช่ไหม
อืมประมาณ8-9ครับ
ตอนนั้นตอนพี่8-9 ขวบพี่ไม่คิดทำหาอะไรเลย ไม่คิดด้วย สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่แถว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสุขุมวิท 71 ปรีดีพนมยงค์ร้านเนื้อแคมป์ไฟ ก็ต้องบอกว่าเจ้าของร้านที่นี่นี่เขาน่าจะ เป็นเด็กอายุน้อยน้อยมากอายุแค่ 14 แต่เขาเริ่มทำอาหารตั้งแต่อายุเท่าไหร่ก็ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวเข้าไปเจอเขาเลยแล้วกันเขาเป็นเจ้าของร้านวันนี้เป็นคลิปที่แบบต้องเรียกว่าสร้างแรงบันดาลใจแล้วกันให้กับหลายๆคนที่อยากทำธุรกิจอาหาร โอ้โหนี่บริเวณครัวเขาอุ้ย สวัสดีครับ ขอเข้าไปได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้นะนี่ข้ามมานี่เลย โอ้โหมีไข่ด้วย น้องฟิจิ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นเจ้าของร้าน
ในแคมป์ไฟครับ
ครับ แคมป์ไฟทำอาหารตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะ
ผมเริ่มทำอาหารตั้งแต่อายุประมาณ3-4ขวบครับ
เฮ้ยตลกปะเนี่ย
<laughs> ไม่ครับ
3-4 ขวบนี่พี่ยังเล่นลูกแก้วอยู่เลยนะ
จริงๆแล้ว
รู้จักลูกแก้วไหม
รู้จักครับแต่จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ทำแบบซีเรียสนะครับก็แบบช่วยแม่ทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับที่บ้านใช่
รู้จักเหรอ อ๋อ ครอบครัวชอบทำอาหารมาก่อนเหรอ
อืมไม่นะครับจริงๆแล้ว
ไม่ชอบเลย
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วปกติก็แม่ก็แค่ทำอาหารให้ครอบครัวกินไม่ได้เคย
ทำกินเองที่บ้าน
ใช่ครับแค่นั้นเอง
อ๋อ แล้วนี่ครัวนี่ก็ นี่ครัวนี่ถือว่าเป็นครัวที่แบบมาตรฐานนะเนี่ยเครื่องครัวสแตนเลสอะไรเงี้ยคือดูแลความสะอาดอย่างดีแล้วก็น้องเขาเคยเข้าไปร่วมแข่งขันรายการมาสเตอร์เชฟด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อายุน้อยที่สุดเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับตอนนั้นผมแค่อายุ8ขวบครับ
8 ขวบไปแข่งกับเขาแล้วตอนนั้นทำอาหารเป็นแล้วเหรอ
ใช่ครับ นะครับใช่ครับ ตอนนั้นก็ทำถนัดแล้วอะครับ
ถนัดแล้วเหรอ
ก็เลย
แล้วทำไมถึงเป็นร้านเนื้อแคมป์ไฟอ่ะ
ก็
ชอบเนื้อเหรอเราชอบหรือพ่อชอบ
จริงๆแล้วครอบครัวเนี่ยเราชอบทานอาหารหลายๆแบบแต่ว่าเราก็มาเลือกว่าเราอยากทำอะไรซึ่งเนื้อเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทุกคนตอนนั้นเนี่ยคือเขายังไม่ได้มีคนทำเนื้อเยอะมาก
อืม อืม
เพราะว่าตอนนั้นช่วงโควิดด้วยแล้วเรา
อ่า
ตอนนั้นน่ะถ้าจำได้เนี่ยมันจะมีแบบพวก Trend camping ครับ
อืม
ซึ่งเราอยากที่จะทำตัวเนื้อเสียบไม้เนี่ยให้คนที่แคมปิงเนี่ยมีอะไรไว้ทานอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาไป ทำกินเองเวลาไปแคมป์ได้
ใช่ ใช่ครับ
เราก็หมักเนื้อไปอะไรไป
ประมาณนั้นครับ
แล้วทุกวันนี้นี่ก็ถือว่าฝึกฝีมือมาเป็นเกือบ10 ปีนี่ปีนี้อายุเท่าไหร่นะ
13ครับ
13เหรอ
ใช่ครับ
โหเขาฝึกมาตั้งแต่3 ขวบนี่10 ปีนะ
จริงๆแล้วก็ <chuckles> ไม่ได้เรียกว่าฝึกอะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว
วิทยายุทธ แล้วเราไปเรียนไหมเรียนทำอาหารไหม
ไม่เคยเรียนเลยครับ
ศึกษาเอง
อันนี้ผมศึกษาในอินเทอร์เน็ตแล้วก็เรียนจากคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ชอบการทำอาหารด้วยใช่ไหม
ก็ชอบครับเพราะว่า
หรือว่าโดนบังคับพูดมา
ไม่
อ๋อไม่นะ <laughs> เราคิดว่าอาหารมันเป็นอะไร
ครับ คือ อาหารก็คือแบบสิ่งที่ทุกคนต้องทานหมด
อ๋อ
ใช่เราก็เลยชอบในการทำอาหารเพราะว่า1วันก็ต้องทำสามมื้อกินอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราคิดว่าเราเป็นจิตรกรเหมือนนักวาดภาพป่ะ อาหารมันก็คือรูปหนึ่งรูปอ่ะ
ก็จริงๆแล้วอาหารมันก็คือเหมือน creativity อะครับสร้างได้
อ่า อ่า
ทานได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืมอืม
ประมาณนั้นเลย
มีประโยชน์
ใช่ <chuckles> ทาน
แล้วถ้ามาร้านนี้ต้องสั่งเมนูอะไรที่เราทำ
ก็ถ้าเป็น signature แบบ original ของเราก็จะเป็นตัวข้าวเนื้อเต่าพริกเกลือข้าวเนื้อเต่ามานรกแล้วก็เนื้อย่างเสียบไม้ครับ
เออ เดี๋ยวทำให้พี่ดูหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
มาเอาเลยลุย
ได้เลยครับ
เอามา
อันนี้เดี๋ยวเราจะทำตัวพริกเกลือก่อนนะครับ
อ่านี่ร้านเราเปิดนานยัง
เกือบจะ3ปีแล้วครับ
3 ปี
ใช่ครับ
แล้วมีเห็นบอกมีสาขาด้วยเหรอ
ใช่ครับมีเราอันนี้ที่อยู่ที่ปรีดี26นะครับแล้วเราก็มีสาขาอยู่ที่อโศกครับ
อ่า มีอโศก
แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำเป็นตัวเนื้อแคมป์ไฟ to go ด้วยครับที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์ครับ
อืมโอ้โห เป็นไง เด็กอายุ13
อันนี้เราจะใส่ตัวมันเนื้อก่อนนะครับ
เอาเลยครับ มันเนื้อ นะทุกอย่างเขามีการชั่งตวงเรียบร้อย ร้านนี้ขายแต่เนื้ออย่างเดียวเลยใช่ไหม
ไม่ครับจริงๆแล้วเรามีหมูกับไก่ด้วยครับ
อ๋อมีหมูไก่ด้วย
ใช่ครับสำหรับคนที่ไม่ทานครับ
อันนี้เนื้อก็ไปหมักมาก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัวเนี้ยของเราเนี่ยหลายๆคนถามว่าทำไมเราทำเนื้อเต๋าเนี่ยเพราะว่าคือเราอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้แบบเคี้ยวตัวเนื้อด้วยอะครับเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเนื้อมันจะนุ่มเกินไปแล้วมันจะแบบไม่มี
นี่หมักแล้ว อืม
texture เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า แล้วเนื้อที่ใช้นี่เป็นเนื้อไทยหรือว่าเนื้อต่างประเทศฮะ
ใช่ครับเราใช้เป็นตัวเนื้อไทยครับ
เนื้อไทย
เพราะว่าเราอยากที่จะ support ตัวเกษตรกรไทยครับ
อืมแล้วก็ที่ร้านนี่มีพวกแนวสเต็กไหมฮะมีไหม
ก็มีตัวแคมป์สเต็กครับ
อ๋อมีแคมป์สเต็กด้วย
ใช่ครับ
นอกจากอันนี้เป็นข้าวหน้าเนื้อใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า คล่องแคล่ว ต้องเรียกว่าทำอาหารเป็นจริงๆจังๆอ่ะ นี่ผมยังทำไม่ได้เลยตวัดอะไรอย่างเงี้ยผมทำไม่ได้เพราะผมไม่ใช่คนทำอาหาร ผมชอบแดก
เดี๋ยวเราจะใส่ตัวพริกเกลือของเราแล้วนะครับ
พริกเกลือเอา อ่า อันนี้จะเป็นสูตรที่เราคิดเองป่ะ
ใช่ครับเป็นสูตรของเราเลยครับเป็นสูตร special บอกใครไม่ได้ครับ
special เลย อันนี้ก็คือจะเป็นราดข้าว
ใช่ครับ
เสร็จแล้ว
ใช่ครับ
เร็วนะก็เหมือนอาหารตามสั่งอะเนาะแต่เร็วเร็วเร็วถือว่าเร็วแต่เป็นสไตล์แบบเป็นด้งข้าวด้งแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย
ใช่ครับคล้ายๆครับคล้ายๆเดี๋ยวเราทำตัวมันนรกครับ
อ่า มีอะไรต่อครับ มันนรกโอ้โห อันนี้ก็ใช้มันเนื้อทุกจานเราใช้มันเนื้อหมดเลย
ใช่ครับ อันนี้เป็นตัวมันกรอบของเรา
มันกรอบ นี่ รู้จักเทคนิคการ cooking นะมีการเล่นไฟปรับไฟ นะ อายุ 13 นะ
คือตัวมันนรกเนี่ยหลายๆคนถามว่ามันนรกคืออะไรเราเอาตัวมันเนื้อนะครับเราเอาไปคั่วจนน้ำมันออกมาครับแล้วเราคั่วกับพวกพริกแล้วก็เครื่องนู่นนั่นนี่ครับหลายๆอย่างใช่ครับ
อืม อืม นี่เราต้องเข้าครัวทุกวันไหมทุกวันนี้
จริงๆแล้วเดี๋ยวเมื่อก่อนเนี้ยผมทำเองเลยแต่ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดเราก็เลยอยู่บ้านมีเวลาฟรีๆอะไรนะครับแต่ว่า
อืม อืม แต่ตอนนี้เราก็ต้องเรียนหนังสือนะ
ใช่ครับผมก็ต้องเรียนหนังสือผมก็ไม่ได้อยู่ร้านทุกวันแล้วเดี๋ยวนี้เลยครับผมก็ต้องแบบขอบคุณพวกพี่ๆทีมงานของผมที่ช่วยแบบ
ใช่ อ่า อืม อืม
ทำอาหารที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแต่เราก็จะมาบ่อยๆอ้าวนี่ฮะไอตัวพริก
ใช่ครับมา check up ในตัวมันนรกนะครับ
มันนรกขาว เครื่องปรุงเขาก็จัดไว้อย่างเรียบร้อยเวลาทำงานก็ง่ายอันนี้เป็นแบบครัวมาตรฐานนะครับมาตรฐานแบบระดับที่เขาใช้ในร้านอาหารใหญ่ๆหรือตามโรงแรม ก็จะเป็นลักษณะการจัดครัวแบบนี้แหละ
อันนี้รับรองว่าเผ็ดครับ
เผ็ดใช่ไหม
เผ็ดเลย
<laughs> อีกแล้วเหรอ
<laughs>
<laughs> ใกล้ได้ละได้ที่ละ
ได้แล้วครับ
นะเนื้อเต๋านี่ก็ถ้าสุกมากก็จะแข็ง แล้วนี่ก็จะมีความ จุยซี่ข้างในอ่ะเท่าที่ดูสีนะฮะโอ้จานนี้น่ากินทีเดียว อย่างนี้ขายจานเท่าไหร่
189ครับถ้าเป็นเนื้อนะครับ
189 แล้วเนี่ยเท่ากัน
อันนี้เท่ากันเลยครับอันนี้เป็นตัวมันเนื้อของเรานะครับมันจะเป็นมันเนื้อกรอบครับ
เท่ากัน อืม อืมแล้วเดี๋ยวเรามีเมนูอื่นอีกเนาะเดี๋ยวเราไปกินที่โต๊ะไปกินที่โต๊ะดีกว่าไปกินที่โต๊ะ
ได้ครับ ได้เลยครับ
ไป มาละ
ได้ครับ
สองจานเมื่อกี้เอาอยากให้พี่กินอันไหนก่อน
ก็เริ่มจากตัว signature ของเราก็ได้ครับอันนี้ใช่ครับอันนี้เป็นตัวพริกเกลือครับ
นี่นะ อ๋อ signature นี่แปลว่าลายเซ็นนะ เออแสดงว่านี่คือลายเซ็นเราเลยนะของร้านนะ
<laughs> อันนี้เป็นตัว recommended ใช่ครับ
อ่า นี่เลย
มันจะมีความกรุบกรอบของตัวพริกเกลือกับ ตัวเนื้อที่มี
อืม
texture ครับ
อืม มีความหอมด้วย อืมแล้วอันนี้
อันนี้เป็นตัวมันนรกครับอีกตัวหนึ่งที่มาแรงเลยของเราครับตัวมันนรกเนี่ยก็คือเป็นตัวอย่างที่ผมบอกไปจะเป็นตัว
อืม อืม
มันเนื้อเนี่ยเอามาคั่วกับพริกครับ
เออ
เพื่อที่จะให้มีความหอมของตัวมันเนื้อด้วยครับ
โอ้แต่เนื้อเยอะนะเนี่ยหนึ่งพอชั่นหนึ่งนี่ก็
ใช่ครับ อันนี้เป็นตัวไซส์ L นะครับของเราใช่
อ่า โอ้มีหลายไซส์ด้วย
ใช่ครับเรามีไซส์ M L แล้วก็ XL ครับ
อ๋อมีหลายไซส์สามไซส์ อืม อืม ดีทั้งคู่
ครับ
แต่ว่าพี่ชอบอันนี้
ครับ
มันดูมีความเป็นไทยไทยด้วย
ใช่ครับ
ปนเข้ามาแล้วคิดว่าเราจะอยู่ในวงการธุรกิจอาหารนี่ต้องอนาคตเราฝันว่าเราจะเป็นอะไร
ผมก็ยังไม่รู้เลยครับแต่ว่า
ไม่คิดเลยเหรอ่ะ
ก็ ผมช่วงนี้ผมก็แบบชอบหลายๆอย่างอะครับไม่ใช่แค่อาหารอย่างเดียว
เช่น ชอบอะไรไม่อยากรู้ว่าอย่างเราเนี่ยอายุ 13เนี่ยเราคิดอะไร
จริงๆแล้วคือ ตอนนี้ผมก็แบบ หา แบบ ผมก็หาพวกแบบ research พวกการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยครับผมอยากที่จะลงทุนในแบบตอนที่ผมโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม โอ้โห 13 คิดได้ขนาดนี้แล้ว
ใช่ครับ ก็ <laughs> แค่อยากหาอะไรได้เพิ่มครับ
แล้วไม่คิดจะทำร้านอาหารเลยเหรอ
ก็ร้านอาหารผมก็ยังทำอยู่นะครับอย่างที่ทุกวันนี้ผมก็ทำกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่มีความฝันที่มันใหญ่กว่านี้เหรอหรือว่ายังไง
ก็ตอนเนี้ยครับเราก็มี plan อยู่หลายๆอย่างครับของร้านอาหารเราตอนนี้เราจะมีทำ to go ที่จะขยายเพิ่มไปหลายๆห้างอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตอนนี้เรามีเปิดแล้วที่เซ็นทรัลอีสต์วิวครับ
โอ้ยที่วันนั้นไปเจอที่คุณพ่อไปออกบูธหรือเปล่า ใช่เปล่านั่นอีทวิวนั้นเปล่าคุณพ่อ
ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้เราเปิดเป็นร้านประจำแล้วครับ
อ๋อ อ๋อเป็นประจำเลยนะไม่ได้เปิด
ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับ
เป็นคีออสแล้ว
ไม่ได้เปิดเป็นอีเวนต์ใช่เพราะว่าตอนเราเรียนรู้จากการทำร้านมาครับคือก่อนหน้านี้แบบเหมือนพอเราไปเปิดจริงจังอะครับแล้วมันไม่ดีเราก็เลยแบบเหมือนวิธีการถ้าจะไปเปิดอะเราจะไปเปิดออกอีเวนต์ก่อนไปดูว่าแบบเหมือนลูกค้าแบบใช่ครับทดลอง
โอ้ อ๋อ ทดลองทดลองก่อน ก็คือกลุ่มลูกค้าดีใช่ไหมตรงนั้น
ใช่ครับถ้าดีเราถึงจะเปิดประจำครับแต่ว่าเราจะเปิดเป็นร้านเล็กๆแล้วครับต่อไปนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เฮ้ย เปิดเปิดอยู่ตรงไหนอ่ะ
เปิดอยู่ตรงหน้าฟู้ดคอร์ท
อยู่ตรงเขาท็อปครับ
หน้าฟู้ดคอร์ทเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เมนูอะไรมาเพิ่มเขาเนี่ย
ได้ครับอันนี้เป็นตัว original อย่างแรกของเราเลยครับซึ่งเป็นตัวเนื้อเสียบไม้ย่างครับ
original
ใช่ครับ
อ๋อก็คือตั้งแต่ที่ตอนขายตอนโควิดอะนะ
ใช่ครับ
อ่า
ตอนนั้นเราเคยทำเป็นแช่แข็งครับแต่ว่าช่วงนี้เราไม่ทำแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำตัว
อ๋อ
line up แช่แข็งใหม่ของเราเนี่ยเอามาขายเพิ่มครับ
ก็คือชุดหนึ่งนี่มีห้าไม้
มี5ไม้กับ10ไม้ครับเลือกได้ครับมีแบบธรรมดาก็คือแบบนี้ที่ทานกับจิ้มแจ่วแล้วก็มีแบบคลุกฝุ่นด้วยครับแล้วก็อันนี้เป็นตัวเนื้อเชียงของเราครับ
เนื้ออะไรนะ
เนื้อเชียงครับ
เป็นยังไง
มันคล้ายๆกับกุนเชียงอะครับแต่ว่าเราทำเป็นเนื้อครับมันจะมีความหอมมากกว่าครับ
อ๋อเนื้อเชียงก็เลยเรียกเนื้อเชียง
ใช่ครับ
เมนูส่วนใหญ่นี่เราเป็นคนคิดชื่อด้วยป่ะ
ก็คิดครับ
อืมมันก็ออกหวานๆอ่ะอันนี้ก็ดี นี่ก็อร่อยนี่อร่อย อืม แปลกดี
ใช่ครับ
เมนูนี้ดี
เรามีตัวข้าวผัดเนื้อเชียงด้วยนะครับที่เราเอาตัวเอาไปทำกับข้าวผัดครับ
อืมด้วย โชคดีนะมีคุณพ่อคุณแม่สนับสนุนใช่ไหม นะคุณพ่อคุณแม่ก็ทุกวันนี้ก็ ดูแลร้านอาหาร แทนเราเลยป่ะ
ก็ประมาณนั้นครับแล้วก็มีพี่ๆที่ช่วย
มีทีมงานหลังบ้านอีกใช่ไหม
ทำอาหารใช่ครับ
เยอะไหมทีมงานหลายคนนะ
ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะขนาดนั้นนะครับแล้วก็ยังเป็น
อืม
อันนี้
ร้านอาหารเล็ก
คลุกฝุ่นครับ
นี่คุกปุ่น
ใช่ครับ
คุกปุ่นนี่อะไรผงลาบเหรอพ่อ
ไม่ใช่ครับ
ไม่เหรอ
เป็นข้าวคั่วครับ
เป็นข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
ใช่ครับ
ครับข้าวคั่วกับพริกครับแล้วก็มีมะนาวด้วยครับ
อืม อืม อืม
เป็นเศษมะนาวเล็กๆครับเอาไว้ทานคู่
อืมนี่ก็แบบ คุกๆแบบอารมณ์คล้ายๆลาบอะลาบน้ำตกมีข้าวคั่วมีพริก
ใช่ครับ
อืม
มันก็จะมีความหอมของตัวข้าวคั่วครับ
อืม อย่างนี้ขายจานเท่าไหร่ฮะเนี่ย
99ครับถ้าเป็น5 ไม้ครับเหมือนกันครับ
99เหมือนกันเนาะ อย่างนี้
อันนี้ก็เท่าๆกันครับ
อืม กินมากไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวกรดไหลย้อนถามหา ไส้กรอกอีสานเนื้อ
ใช่ครับไส้กรอกอีสานเนื้อ
ข้างในเป็นอะไรอ่ะ
ก็จะเป็นตัวเนื้อของเราครับ
ยังชอบไอ้นี่อยู่เลย
ลอง ครับลองจิ้มกับตัวจิ้มแจ่วด้วยก็ได้นะครับ
อ๋อเหรอนี่นะอันเดียวกันเนาะ
ได้ใช่อันเดียวกันเลยครับ
อ่ะจิ้มแจ่วด้วย ก็แปลกดีนะ มีรสชาติดีนะเนี่ย ชอบอันนี้ว่ะ
ครับ
เชียงเนื้อแปลกเลยเนี่ยคนที่กินเนื้อไม่ได้เอ้ยกินหมูไม่ได้
อันนี้ข้าวผัดมันเนื้อแดดเดียวครับ
โอ้ยังไม่หมดอีกนะพ่อนะ
ครับ
มาใหญ่เลยนะทีนี้นะ
อันนี้เป็นตัวเมนหนึ่งในเมนูใหม่ของเราครับ
ไข่นี่เป็นอะไรเนี่ยไข่เลย
อันนี้มันไข่ดองครับ
ไข่ดอง
ใช่ครับ
โอ้ยตายละเยอะไปหมด กินไม่ทัน ข้าวผัดมันเนื้อก็มีนี่ มันเนื้อด้วย
ใช่ครับ
มีกระเทียมนี่กระเทียมฝานนี่แบบนี่คนอิตาลีก็ชอบนะแบบนี้
อันนี้เป็นตัวเนื้อของเราครับ ทานกับคู่กับตัวไข่ด้วยครับอยากให้ทานทุกอย่างรวมกันหมดเลย
เอา โอ้โหรวมหมดเลยนะอ่ะแม่งเอางี้เลยนะ
<laughs> ครับ
อย่างนี้จานเท่าไหร่นี่
<laughs> ก็
นี่เป็นส่วน
อันนี้
เนื้อนี่เป็นส่วนสะโพกเหรอ
ใช่ครับ
สะโพกหมดเลยทั้งร้านใช้
ใช่
ใช่
สะโพกอย่างเดียวเลยเหรอ
ไม่ครับมีบางอย่างที่เราแบบเหมือนแบบมีอันอื่นด้วยเหมือนกันครับใช่
เอามากินไข่ดองไปด้วย มีความหลากหลายในเรื่องของ เรื่องเนื้อแหละแล้วก็ อย่างหนึ่งเขาก็ทำอาหาร portion มาแบบ ดูหน้าตาแบบสมัยใหม่ เป็นเด็กรุ่นใหม่อะหน้าตาสมัยใหม่พ่อรุ่นใหม่รุ่นเก่า
เรื่องเก่าครับ
เหรอหัวงอกกันนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมก็งอกตามไหมเนี่ยไอ้นั่นไปย้อมเขาไปย้อมเขาไม่ได้งอกจริงหรอกเขาแฟชั่นเอาจริงเหรอ
งอกจริงครับ งอกจริงครับ
ทำไมรีบไปไหนเนี่ยอายุเท่าไหร่พ่ออายุเท่าไหร่
44แล้วครับ
44ทำไมงอกเร็วจังอะวันนั้นพี่ไปเจอคุณพ่อเขา
ครับ
ครับ
คุณพ่อน้องอะ
ครับ
ที่เซ็นทรัล
ครับ
ไปยืนขายอยู่เขาก็เลยแบบเฮ้ย
อ๋อ ครับ
ชวนมาหาเราแต่ตอนนั้นก็นานแล้วนะ นานไหม
มีนาครับ
มีนาโอ้โหจำได้ด้วยเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าผมไปลองเปิดตอนเดือนมีนาครับ
อ๋อ
ใช่ตอนนั้นไปลองดูว่าเป็นยังไงเพราะอย่างที่บอกครับคือก่อนหน้านี้เราไม่เคยทำธุรกิจร้านอาหารเลยเราก็พลาดไปเยอะครับ3 ปีที่ผ่านมานี่เจ็บ
เอาธรรมดาธรรมดาต้อง
เจ็บไปเยอะ
เหรอก่อนหน้านี้ทำอะไรอ่ะ
ก่อนที่ผมทำงานประจำครับ
อ๋อ
ผมทำงานประจำแล้วก็จริงๆแล้วไม่เคยคิดว่ามันจะมาถึงขนาดนี้นะครับเราคิดว่าจะทำแบบเหมือนสอนลูกอ่ะ
แป๊บแป๊บ
ใช่ครับแล้วเป็นช่วงแบบปลายโควิดแล้วตอนนั้นแบบลูกก็ยังแบบเหมือนปิดเทอมเขาเรียกอะไรเรียนออนไลน์ก็เลยคิดว่าจะลองทำกันเล่นๆทำไปทำมาจนถึงวันนี้ครับ
มันจริงจังแล้วนะ
ใช่ครับ
เพราะว่ามีลูกน้องเยอะแล้วมันเล่นไม่ได้แล้วนะ
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ครับ
อาหารมันเป็นอย่างนี้จริงๆคือ
ใช่
เหมือนกับจะเปิดง่ายนะแต่อยู่ยาวอ่ะยาก
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ยากกว่าเยอะ
ใช่ครับ
ใช่
ปิดเปิดง่ายปิดง่ายคือร้านอาหารแต่อยู่ยาวๆเนี่ยยากที่สุด
ใช
ใช่
่
โอ้มันมีปัจจัยหลายอย่างเนี่ยคนทำธุรกิจร้านอาหารเนี่ยก็ต้อง อดทนเข้มแข็งพยายามหาความรู้เนี่ยจากคนที่เขาไม่มีความรู้เลย
ผมไม่รู้เลยครับ
จนวันนี้เขามาถึงขนาดนี้ได้เนี่ยผมว่าโอ้ยถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง ก็อนาคตน่าจะคาดหวังอะไรไหมคุณพ่อมีสัก100
ใช่
สาขาไหม
ไม่กล้าคาดหวังครับ
เพิ่งเหรอ
คือจริงๆมีคนมาขอติดต่อแฟรนไชส์เยอะแต่ว่าแบบเหมือนแบบเอาจริงๆคือ เรากังวลเพราะว่าคือแบบเหมือนมันยังไม่แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรากังวลว่าแบบตัว quality ของเขามันจะไม่เท่าของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
แฟรนไชส์ต้องศึกษาเยอะๆเลย
บางที
ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าไอ้แฟรนไชส์ตีหัวเข้าบ้านน่ะเยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือเอาเงินมาซื้อแล้วไปทำพังชิบหายหมดพังทั้งแบรนด์เลยทีนี้
ใช่
ใช่ครับ
โอ้มันต้องโอ้โหหลายอย่างอ่ะน้องแซ่บอ่ะมา
คอลลาเจนครับ
อะไรคอลลาเจนอะไรฮะ
เป็นเอ็นแก้วครับ
เนื้อ เนื้อเหรอ
ใช่ครับเนื้อส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อครับ
โอ้นี่คอลลาเจนนี่เลยนะ
อันนี้เข้มข้นเลยครับ
ใช่ครับ
นี่เป็นสไตล์ไหนเนี่ยญี่ปุ่นหรือเกาหลี
จะเป็นสไตล์ไทยๆนี่แหละที่เราอยาก
ไทยเนี่ยนะ
ครับ
กิน
แต่ว่านี่ชามนี่มาแบบเกาหลีเนี่ย
ส่วนใหญ่เมนูทั้งหมดมันมาจากที่เราชอบกินครับ
โอ้ เออใครคิดอะใครคิด
ช่วยกันครับ
ก็ช่วยกันในครอบครัวครับ
ช่วยกันคิดครับ
ครอบครัวนี่คือมีพ่อแม่ลูก3
เป็น
คน
ใช่ครับ
ใช่ครับเป็นอาหารโฮมคุกครับ
อืม อืม
คือตอนแรกอะครับลูกอะอยากเปิดร้านอาหารผมมาทำงานประจำ
ใช่
ตอนนั้นเนี่ยเขาอายุเท่าไหร่ที่เขาบอกอ่ะ
ตอนนั้นก็เพิ่งประมาณจะ9แล้วมั้งจะ9 ขวบ
เอาแล้วเราเชื่อลูกอ่ะเราเชื่อลูกอ่ะ
8-9ขวบ
คือผมทำงานหนักแล้วผมแทบจะไม่อยู่กับลูกเลย
อ๋อเราตามใจเขาอยากตามใจเขา
ผมก็เลยคิดว่าผมอาจจะออกมาพักแล้วก็แบบเหมือนได้มาอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เลยเออหาอะไรทำร่วมกัน
ใช่ครับก็เลยเปิดร้านด้วยกันแล้วก็แบบเหมือนค่อยๆสอนตอนนั้นอ่ะไม่ได้คิดว่ามาถึงขนาดนี้จริงๆเหมือนแบบเหมือน
ใช่
ถ้ารู้ว่าเจออุปสรรคขนาดนี้ตอนนั้นคิดจะทำไหม
ทำ
คิดอ่ะไม่ใช่ไหม
ไม่
ไม่
เนี่ยคนในอยากออกคนนอกอยากเข้านี่คือธุรกิจอาหารจริงๆ
ว่า ใช่ครับ
คือมันไม่รู้จะพูดยังไงคือผมก็ทำร้านอาหารเนี่ย
ครับ
คือมันต้องมาจากการเริ่มต้นซึ่งการเริ่มต้นเนี่ยไม่มีใครสอนเราหรอก
ใช่ครับ
คือเราก็ต้องไปหาความรู้เรียนรู้มาเองถ้าจะเอาคนที่เป็นเลยมาทำงานให้เราเลยเราก็ต้องจ้างเขา
ใช่ครับ
ต้องมีเงินทุนเยอะเงินทุนแยะซึ่งแต่เราเป็นแค่
ใช่ครับ ทำงานประจำเป็นพนักงานประจำเก็บเงินมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
family เป็นครอบครัว ก็ต้องเริ่มเอง
ใช่ครับ
พอเริ่มเองปุ๊บไม่รู้อะไรเลย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ต้องค่อยๆที่3 ปีใช่ไหม
3 ปีครับกันยาเนี้ย3 ปีครับแต่ว่าตอนที่เริ่มกันจริงๆอ่ะคือตอนนั้นนะครับผมก็แบบเหมือนให้โจทย์ลูกว่าจะทำอะไรคือจะเปิดร้านคือเขาอ่ะเคยโทรไปถามแบบเหมือนหน้าเซเว่นว่าเขาอ่ะอยากขอไปขายไส้กรอก
อืม
<laughs> แต่เซเว่นไม่มีพื้นที่
ไส้กรอกปิ้งๆเนี่ยเหรอ
เป็นประมาณสไตล์ฮอทดอกอะครับ
อืม
เพราะว่าตอนนั้นช่วงเบรกไม่มีอะไรทำอยากขายอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าผมก็เคยทำอาหารอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไฟดีนะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นอายุ9 ขวบใช่ไหม
อืมประมาณ8-9ครับ
ตอนนั้นตอนพี่8-9 ขวบพี่ไม่คิดทำหาอะไรเลย ไม่คิดด้วย ไม่ทำอะไรเลยโอ้นี่ถือว่าไฟดีนะมีลูกดีนะ
ครับ
เออเขารู้จักแบบคิดแล้วอ่ะคิดแค่คิดเราก็มีความสุขแล้วนะคนเป็นพ่อเป็นแม่นะ
ก็ เอาจริงๆต้องยกความดีให้แม่นะเพราะว่าอย่างที่บอกครับผมแทบจะไม่ได้ดูแลเขาเลยคือทำงานอย่างเดียว
อ่า เออ
ก็คือเหมือนแบบออกไป
ธรรมดาเราเป็นหัวหน้าครอบครัวนะเราก็ต้องทำแหละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ทำแล้วใครจะทำ
ใช่ความดีความชอบต้องเป็นแม่เขาแหละครับที่สอนมาอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับใช่ครับ
เออ เออ สอนมาดี เออตอนนั้นก็จะไปทำอาหาร ไปปิ้งปิ้งหน้าเซเว่น
ใช่แล้วใช่
เขาคิดอย่างนั้นก่อนเราก็เลยมาคิดใหญ่กว่า
ผมก็ถามเขาว่าเขาจะทำอะไรเขาก็แบบเหมือนไปหายไปสักพักหนึ่งเขาก็เดินมาเหมือนไอ้ตัวเสือข้างหน้าเขาเดินมาพร้อมกับไอ้เนื้อเสียบไม้เนี่ยแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเราทำเนื้อเสียบไม้กัน
เออ เนี่ยเหรอ นี่นะ
ใช่
9 ขวบเลยนะ8 ขวบเราบอกเงี้ยเหรอบอกพ่อเงี้ยพ่อ
ครับ
ใช่ทำเนี่ย
ผมจะทำอันเนี้ย
ครับ
เออ
มันมีคลิปนะครับคือแต่ก่อนนะตอนที่เราทำอ่ะเขาก็จะหั่นแล้วเขาก็จะนวดใช่ไหมครับหมัก
อ๋อทำเองด้วย
มีคลิปแล้วคือแต่ก่อนอ่ะเราเสียบกันเองอะครับคือเราก็ไม่นึกว่ามันจะเสียบยากมันไอ้นี่ทำโอ้โหตอนนั้นแผลเต็มมือกว่าจะได้
โอ้โห ยาก
พอเราทำไปสักพักหนึ่งเราก็บอกว่าไปหาโรงงานดีกว่า
ครั้ง
เริ่มขายดีขึ้นเนี่ย
ใช่ครับ
ขาย
ใช่
ใช่
ดีขึ้นแล้วเจอปัญหาอะไรอีกไหมคุณพ่อ
ปัญหามันมาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นแบบเหมือน
การควบคุมต้นทุนด้วย
พฤติกรรม ใช่ครับ
ใช่ไหมหลังบ้านนี่สำคัญนะบางทีมันเป็นต้นทุนแฝง
ต้นทุน ใช่ครับ ใช่ครับ
ร้านอาหารเนี่ยเราไม่รู้หรอกเนี่ยอย่างกระดาษเช็ดชู่มั่งค่าแอร์ค่าไฟ
ใช่ครับ
ค่าโน่นค่านี่แม่งเป็นเงินหมดเลยแล้วเราคิดต้นทุนไม่ถูกนี่ขาดทุนนะยิ่งขายดีอ่ะยิ่งเจ๊ง
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
อ่า
ผมว่าแบบเหมือนสิ่งที่ผมพลาดที่สุดเลยนะแบบเหมือนในมุมของ พ่อละกันที่นำลูกมาทำร้านอาหารอ่ะ
โอ้โหคิดอย่างนี้เหรอ
มัน ผมใช้คำนั้นละกันสิ่งที่ผมพลาดก็คือว่าผมมาคิดน้อย
อ่า
แล้วก็แบบเหมือนมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบเหมือนแบบคือเออมีอันเนี้ยทำเลยทำเลยทำเลยแต่ทำเลยอ่ะด้วยความที่เราไม่รู้อ่ะมันพังเร็วมาก
อืม
คือหลังๆมาครับคือเราจะคิดเยอะมากขึ้นเราก็แบบเหมือนลงไปดูพื้นที่จริง
อืม อืม
คำนวณมันจริงๆ
อืม
คิดทุกอย่างออกมาเป็น portion อย่างที่เมื่อกี้เห็นใช่ครับใช่ครับ
อันนี้จริงจังแล้วไง เราจริงจังแล้วตอนแรกๆเราไม่คิดอะไรหรอก
ใช่ครับใช่ครับ
เออ แต่ตอนนี้ถือว่าทุกวันนี้ เราถือว่าเรามั่นคงไง
เริ่มดีขึ้นผมใช้คำว่าเริ่มดีขึ้นครับแล้วก็เริ่มมีน้องๆน้องๆก็เริ่มเก่งขึ้น
เออ เออ
เริ่มที่จะแบบเหมือนแบบมาช่วยด้านต่างๆมากขึ้น
ได้ทีมงานที่แบบอยู่กับเรานานพออยู่กับเรานานเราก็เริ่มฝึกเขาได้อะไรได้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าทีมงานใหม่ก็ต้องมันเป็นต้นทุนเลยนะ
ใช่ครับ
การที่รับพนักงานใหม่เข้ามาเนี่ยคือหลายๆธุรกิจเนี่ยยังไม่เข้าใจธุรกิจอาหารมันจะเป็น
ใช่ครับ
อีกรูปแบบหนึ่งมันจะไม่เหมือนโรงงานอะโรงงานใครก็ได้มายืน
ใช่ใช่ใช่
อาจจะมีทักษะนิดๆหน่อยๆแต่อาหารมันไม่ใช่
ครับ
มันคือเรื่องของความใส่ใจเก็บวัตถุดิบไม่ดีก็ต้นทุนบานปลายแล้ว
ใช่ครับต้องมีความรักด้วย
หลายสิ่งหลายอย่าง เออ
คืออย่างทำอาหารนะครับคือผมก็กล้าบอกนะว่าไม่ใช่เราไม่เคยทำผิดพลาดเราเคยทำผิดพลาด
อืม อืม
มีลูกค้าคอมเมนต์มาแบบเหมือนเฮ้ยกินอันนี้แล้วแบบเหมือนรสชาติมันแปลกนะกินอันนี้มา
เออเพี้ยนอ่ะเพี้ยน
มันเพี้ยนอะเราก็แบบเหมือนแบบเฮ้ยอันนี้มันไม่ดีนะ
เออ
คือสิ่งพวกเนี้ยมันเป็นแบบเหมือนสิ่งที่เราต้องเรียนรู้แล้วเราก็บอกกับน้องคือเราอะบอกน้องตลอดบอกว่า
ใช่ เรื่องจริง อืม
เวลาเราโดนคอมเมนต์เนี่ยหรือเราโดนว่าอะครับมันก็คือคอมเมนต์ที่เตือนใจเรา
อืม อืม
ถามว่าเราเสียใจไหมเราเสียใจแต่สิ่งที่มันจะทำให้พวกเราเสียใจมากที่สุดคือถ้าลูกค้ากินแล้วลูกค้าไม่สบาย
อืม อืม อืม
คือแบบเหมือนลองจินตนาการว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเขาเป็นพ่อเป็นแม่เรา
เออ
คืออยากให้ทุกคนคิดแบบนี้อันนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่มันต้องค่อยๆปลูกฝังกับพนักงานไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
เออ เออแล้วก็
ผมว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลย
อีกเรื่องหนึ่งคือความสะอาดร้านอาหารนี่สำคัญ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ที่สุด
ใช่ครับ
ถ้าวันนั้นเราไม่เอาแค่ไม้นี่ไปบอกคุณพ่อเราจะมีวันนี้ไหม
ก็ยังไม่รู้
นั่นสิ แต่ถือว่าดีนะ
ครับ
ที่เขากล้าที่คิดที่จะทำเขากล้าที่จะคิดแต่คุณพ่อก็กล้าที่จะทำทั้งที่ไม่มีความรู้อะไรเลย
อ่า
แล้วเดี๋ยวเวลาเป็น to go ที่ห้างก็จะมีอย่างนี้
มีเนื้อเสียบไม้มีข้าวพริกเกลือมีมัน
อย่างนี้ไปไหม
มี
นรกครับ
ครับ
มี
ใช่
ไม่มีจะไม่มีพวกนี้ใช่ไหมหรือว่ามี
จะไม่มีตัวพวกชิ้นไอ้พวกเนี้ยครับเมนูพวกนี้จะไม่มี
อ๋อ จะมีแค่บางเมนูเพราะว่า
ใช่ครับ
ใช่
ด้วยพื้นที่มันแคบลงการบริการก็ไม่มีเพราะเป็น
ใช่ครับ
to go
ใช่ครับ
เราก็จะเลือกเมนูลง
ใช่ครับ
ก็เลือกเอาเดี๋ยวถ้ามา
เป็นพวกเมนูแบบที่หลายๆคนสั่งของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
เมนูยอดนิยม
ใช่ครับ
ก็จะไปเดี๋ยวถ้าใครอยากกินแบบเนี่ย
ใช่ครับประมาณนั้น
full option อย่างนี้ก็ต้องมาที่นี่ปรีดีพนมยงค์
26กับที่อโศกครับ
อโศกด้วย
อโศกก็มีครับ
ใช่ครับ
อโศกตรงไหนฮะ
อโศกอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลจักษุรัตนินเลยครับ
แล้วก็เซ็นทรัลอีสต์วิว
ใช่
ขึ้น MRT มาเจอได้เลยครับ
อยู่บน MRT เลยเหรอ
ไม่ไม่ครับขึ้น MRT ขึ้นมาครับแล้วก็เดินมานิดนึงครับ
อ๋อ โอเคเอา
แต่ อันนี้ขอฝากเพิ่มเติม
เอาเลย
อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราอ่ะมันเป็นเริ่มต้นมาแล้วเราตอนนี้เราก็เลยเดี๋ยวกำลังจะอับมาทำที่เป็นแบบเหมือนแพ็คแช่แข็งส่งถึงบ้านได้หมดเลยอย่างตัวไส้กรอกอีสาน
เริ่มต้น อืม อืม
เนื้อเชียงเนื้อเสียบไม้พวกเนี้ยครับจะสามารถที่จะสั่งได้เลย
อืม อืม อืม
ครับ
ใช่
เอาวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ไปแล้วสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ดีแรงบันดาลใจนะคนทำร้านอาหารไปเลย
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนดี จะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก